เจ้ามวนยาโห มามันจะค่อยแห้เอ๊ะ
เอาละทีนี้ก็จังแล้วนี่ จังแล้ว ดูเบอร์บ่ได้วิ่งยัก โอ้ยตัวเขาต่ำนี่นะนี่
เอาไปเพียนนะ ลิ้วลิ้วมาหา
สวยงามแล้ว
ปลานินมาสู้จังเนาะ
โอ้โหใหญ่จังจัง
ตะเพื่อน
สวยงาม
แจ๋วพอดี
เดี๋ยว
แจ๋ว
สวย สวยงาม
ได้ใส่โบ้ไปตัวนึงก็เด้อ
ที่กล้วย บ่ใครได้ใช้แฮมบ่มาเด็กทีนี้ กล้วย ปลาบ่ใครเข้าเลยอะที่กล้วยบ่ฮานะ ไป
ปลานิลได้อีกตัวละ
สองตัวน้อย
ตัว
มึงก็สั่งแกได้ไหม
ยัง วัดกลับก่อน วัดไปก่อน
เอาไว้อังทีเดียวก่อน
ให้มันอังๆอย่างน้อย โอ้ให้กระสังแทบขาดเลย
คากๆเลยดิ
รอให้รอให้ลุ้นรอให้ลุ้นกันนะ
เดี๋ยวเบิ่งบ่ลงเนี่ยเด้ เบิ่งหมวนซอยมันอยู่ เอาให้ลงเยอะๆหน่อยนะ
มัน
บ่ยอมลง
มันดึงเทื่อแรกมัน
เห็นแล้ว
กดแฮงจังเด้อ ปลาตะเพียนเนี่ย เทื่อแรกอะ
ลอกเล่นเท่านั้นเนาะ ลอกเล่น
มันดึงดึงกระซากเด้ กินแล้วมันกระซากอ่ะ
ลอกเล่นมือหนึ่งมือมือหนึ่งวัดป่ามือซ้ายวัดป่ามือหนึ่งเจ็ดอัน กำลังยิบปักมือ วางตาเอาเบ็ดออกจากมือก็เอาวัดป่า
เอาห่วงเจ้าของดิ
พอแล้วตั้งแต่มันแล้วแม่ขนาดว่าเก่งงอนบอกสุดนะเก่งงอนบอกแบบนี้นะ
ยังไงสุดอยากกิน
เออสุดเนี่ยจริงเนี่ย เพราะว่ามันจริงมาได้เดี๋ยวมันติดต่อ